จากนี้ไปเชิญรับฟังธรรมะคือธรรมชาติ โดยการ์ตูน สิ่งที่ธรรมชาติจัดวางไว้ให้ เป็นสิ่งที่ปลอดภัย และดีที่สุดสำหรับการมีชีวิต เราจะมีความสุข มีสุขภาพกายและใจที่ดี เมื่ออยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ธรรมชาติจะสร้างทุกอย่างเอาไว้อย่างสมดุล โลกจึงอยู่มาได้ สิ่งมีชีวิตถึงเติบโตได้ พอคนเราไปเปลี่ยนแปลงมัน คนก็ได้ผลแห่งการกระทำนั้น เราจะสังเกตว่าทุกวันนี้คนป่วยเยอะมาก ป่วยทั้งกายและใจ คนส่วนมากทุกข์มากกว่าสุข เพราะทั้งห่างเหินและอยู่อย่างฝืนธรรมชาติ ฉันเคยไปทัวร์แบบ trekking คือทัวร์ที่ไม่แสวงหาผลกำไร เที่ยวแบบเป็นเพื่อนกันมากกว่า ฉันได้มีโอกาสคุยเจ้าของทัวร์ เขาเคยเป็นมนุษย์เงินมนุษย์ทอง ทำงานในองค์กรใหญ่ ความมั่นคงสูง ในตำแหน่งหน้าที่สำคัญ และมีค่าตอบแทนสูงมากๆ เรียกว่าทุกนาทีของเขามีค่า อย่าว่าแต่จะหาเวลามาสัมผัสธรรมชาติเลย ขนาดเวลาหาอาหารอะไรใส่ท้อง ยังมีค่าน้อยกว่าเวลาทำงานอีก ผลก็คือกินอะไรก็ได้ให้อิ่ม ใช้อะไรก็ได้ที่มี หายใจเอาอะไรเข้าไปก็ได้ ขอแค่มีอากาศ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ถูกปรุงแต่งมากเกินไปจนผิดธรรมชาติ นอกจากเงินและความมั่นคงก็ได้กลับมา ก็มีของแถมมาด้วย คือโรคไตขั้นรุนแรง เพราะการกินอาหารไม่เลือก เขาป่วยหนัก ทั้งที่อายุยังน้อย อนาคตยังไปได้อีกไกล พอร่างกายแย่ เขาจึงหันกลับมาทำในสิ่งที่รัก คือการเดินทางท่องป่า พร้อมกับรักษาตัวไปด้วย เขาใช้ชีวิตอยู่ในป่า อาหารการกินก็หาเอาแถวนั้น กินผักกินปลา หาอาหารง่ายๆ ค่ำก็ผูกเปลนอนตามต้นไม้ เพื่อนฝูงก็ไม่คบเขาอีก หาว่าเพี้ยน อยู่ๆก็ทิ้งเงินทิ้งอนาคตมาอยู่ป่า สิ่งที่ได้จากการถอยหลังหันกลับมามองชีวิต ถึงรู้ว่าเวลาที่ของตัวเองเจอแล้ว เขานอนตามป่ามาทั่วประเทศไทย ยังไม่เคยเกิดอันตรายทั้งกายและใจ ทุกวันนี้มีแต่ความเงียบ ความเงียบทำให้ได้ยินแม้กระทั่งเสียงต้นไม้งอก เสียงมดเดิน และพบว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือใจของเราเอง ธรรมชาติสร้างทุกอย่างไว้ดีที่สุดแล้ว และอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงมัน ทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการจัดทัวร์แบบ trekking ผลกำไรเล็กน้อย จนสมาชิกจำนวนมากทำให้เขาทำความฝันบนโลกแห่งความจริงได้สำเร็จ เขาบอกฉันว่า คุณลองเอาเรื่องของผมไปเขียนสิ จะได้มีคนมาเที่ยวกับผมเยอะๆเลย ก่อนกลับฉันเลยขู่ว่าฉันจะเอาเรื่องของเขามาขายจริงๆนะ เขาหัวเราะเสียงดัง ลองถามตัวเองดูหน่อย ว่าได้กลิ่นใบไม้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ กลิ่นฝน กลิ่นดิน กลิ่นดอกไม้ป่า หอมแค่ไหน แม้ในวิถีชีวิตปกติ หน้าที่การงานอาจบีบบังคับให้เราอยู่ห่างจากธรรมชาติ ไม่ต้องถึงกับตัดขาดจากโลกภายนอกมาอยู่ป่าหรอก แค่แบ่งปันสัก 10% ของเวลาที่มีอยู่ แล้วขยับตัวเองเข้าไปใกล้ๆธรรมชาติทีละนิด คือชีวิตกลับไปให้ธรรมชาติ นั่งพักพิงทั้งกายและใจ เธอจะนอนหลับสนิทแบบไม่มีทั้งฝันดีและฝันร้าย หลับได้สบายที่สุดเลย